กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บอล เชิญยิ้มโผล่กลางเฟซบุ๊กจ๊ะ นงผณีหลังมีดราม่าผิดใจตั๊กแตน ชลดา ต้องบอกว่าล่าสุดบอล เชิญยิ้มนั้นก็ได้โผล่กลางเฟซบุ๊กจ๊ะ นงผณีหลังมีดราม่า ผิดใจตั๊กแตน ชลดา ต้องบอกว่าล่าสุดบอล เชิญยิ้มนั้นก็ได้โผล่กลางเฟซบุ๊กจ๊ะ นงผณีหลังมีดราม่าผิดใจนักร้องดังรุ่นใหญ่ตั๊กแตนเรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนระอุโซเชียลเมื่อตั๊กแตน ชลดาทนไม่ไหวโพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งดังได้ก็ดับได้อย่าจองหอง รักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหวระวังเหอะเพื่อนรักจะลากลงคุกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนแฮชแท็กพี่อยู่วงการนี้มา 20 ปี ไม่เคยมีปัญหากับใครซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าเดาไปยังจ๊ะ นงผณีและเพื่อนสนิทเอมวิทวัสว่าใช่หรือไม่ และในเวลาต่อมาจ๊ะ นงผณีนั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังมีดราม่าระบุข้อความว่าจบนะคะอักษรย่อจอจานออ่างไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า ขณะที่เอมวิทวัสเพื่อนสนิทจ๊ะนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกโยงผิดใจรุ่นใหญ่วงการลูกทุ่งตั๊กแตน ชลดาโดยเอมก็ได้แชร์ข่าวดราม่าดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า จบอะไรก็กูโยงไปด่ากันสนุกปากกูไปทำอะไรอยู่เฉยๆก็โดนโยงเกลียดอะไรนักหนา งานนี้ตลกชื่อดังอย่าง บอล เชิญยิ้มโดยเขานั้นเข้าไปให้กำลังใจน้องสาวโดยคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเอง ขอบคุณทีนิวค่ะ